สวัสดีค่ะพี่น้องย่างน้ำกลนกันงวกงวก
มันรู้ว่าไม่ใช่ไหนรู้
ไป พร้อมยัง แม่พินแบบกูไม่หนูไม่ไปหนูไม่ไปมึงไปจังไดไผสิยกของเขาเฮือนซอย
คือว่าไม่ไป มันเมื่อย
เมาก็เมาแล้วเนาะ
บอไอ้
บ่ดอกกันนั่นอยู่สิไปเยี่ยมแม่ แม่ปูเนาะแม่พิน
ทำขนมครกไว้ให้
อัน แม่พินเพิ่นบ่อยากเฮ็ดดอกเพิ่นซื้อแป้งมาข่อยก็เลยว่าเฮ็ดเฮ็ดต้องเฮ็ด
บอซื้อแป้งมาว่ายังไม่อยาก
แม่ใหญ่น้อยแม่น้อยแม่ใหญ่น้อยเมารู้ว่าแม่ใหญ่น้อยน่ะพอเมาแล้วไม่กินขนมหวานไม่ใช่เหรอกินกินกิน
เอ้ ไม่อยากทำ
โอ้ยออกแล้วยังลูกน่ะออกยัง
ไม่อยากทำหรอกเพราะว่าเอาไว้ทำเล่นคนเดียวนะ
ไม่ใหญ่น้อยบังคับแต่ว่าแซ่บแซ่บกรอบนอกแป้งนะอันแป้งเนาะแป้งสำเร็จเป็นแป้งยี่ห้อโกกีเนาะพี่เนาะกรอบนอกนุ่มในและรสชาติ
อืม
แบบของไทยเลย น้องขวัญมาเดินไปด้วยกันป่าบอแล้วอะ
มันยังไม่มาเลย
เอาไปลอกเข้าไปยืนถามัน เฮาสิไปแบบเซอร์ไพรส์พี่น้องเฮาสิไปเบิ่งเฮือนมัน
โอ้เขาก็เตะบอลเลย
มันมามันเมียนเฮือนว่าซั่น เอาได้น้อยตีกันโอ้ย
เตะบอล
บ่
โอ้ เตะบอล
ขนมครกขนาด
ก็นี่ไงเนี่ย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  เอาเขามาส่ง
อันนั้นมันสิบสองแอนนะมึงเอาของเขาหรือเปล่า
เขาเข้ามาส่งให้หนู
มือเขาส่งผิดหรือเปล่า คุณนี่ พุ่นเด้ สู้สู้อายุหน่อยสู้ออกกล้องกูบ่ได้ แล้วกูสิโดนอีก ร้านว่าเดินไปด้วยกันป่าอุ้ยป้าเมาแล้วเห็นใจป้าหน่อยเถอะ ไปเยี่ยมแม่พินพอวางเว้นเอาว่าแม่ไปเยี่ยมแม่ปูน้องวางเว้นเขากินรถผ่านหน้าบ้านมัน เขาเลยถามว่าเป็นจังไดว่าสั่นนั่งว่านั่งหลังดอ
โอ้ยทำไม
ไปเก็บมันจะไปเก็บผลไม้ป่า หลังดอ
เนี่ย
นั่งบ่ได้ว่าสั่น
ชอบอากาศแบบเนี้ยถ้าไปเมืองไทยอากาศแบบเนี้ย
ย่างกับบ่ได้ โอ้ยมึงก็ฝันเอาเนาะ
ผมนั่งดี
ตื่นยัง ฝันเนาะโอ้ยมาแล้วเขายืนท่าเลยคุณน่ะรถขาวมาแล้วค่ะ ไปมันก็ต้องมาหนีคือเกามาสิเลี้ยวหนีเธอสิไปทำไมล่อขึ้นอยู่มึงนี่เลย
เด็กมันก็เดินผ่าน
มันรอไอ้เด็กนั่น มันเด็กอยู่หน้ารถไง เอาอีนั่นก็รอเราอะไปก็ได้วะ
เรียกว่าไป
โอ้มึงสิควักกูก็บอกควักมึงก็ตีไฟแป๊บๆแหน่กูจะได้เข้าใจ
เก่งอยู่ มันทำไม่เป็น
ว้า
เลี้ยวรถ
เสียให้เข้าไปก็ตีไฟแป๊บๆจังสิ
โอ้ย มึงมึงเห็นกูแล้วมึงก็น่าจะเลี้ยวรถไปข้างโน้นเลยกูจะได้
ตีไฟแป๊บๆสิไม่ตีไฟกูจะเข้าใจมึงได้ยังไง
เดินไป
ให้กูคิดเองเออเองอีกแล้ว เอ๊ะบ่ตีไฟเนาะพี่มันใจสูงหอละข้างวัด
เพราะมันเปิดเพลงด้วยใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวจะบอกมันว่าทีหลังถ้าให้ป้าเดินมามึงก็ตีไฟแป๊บๆสิ มึงมันดูมึงมันพี่น้อง
มันนี่ได้จากคลิปเหรอ
อุ้ยสามหรือสี่นี่แหละ
อ๋อ
สต็อกไว้พี่น้องหาเรื่องมือก็บ่มีความสิบอกกับพี่น้องอีกล่ะ ทายไปโลดสองแม่ลูกมันบ่ทายเฮาก็สิทายอยู่นี่ล่ะ
ไอ้รถ เรียบไทย ถ่ายจะต้องไม่มีคนพูดด้วย
จะให้ป้ามาไม่ตีไฟแป๊บๆใครจะเข้าใจ มึงเข้าใจมึงคนเดียวเนาะ
หนูเห็นเด็กมันวิ่ง
เออกูก็นึกว่ามึงรอเด็กที่ไหนได้ให้กูมาที่หลังมึงก็กระพริบไฟให้ป้าด้วย
ใครจะไปรู้ล่ะ
รถมัน
ป้าจะได้เข้าใจ
เนาะหนูเห็นว่าเด็ก
ว่ามึงตีไฟกระพริบ
หนูเห็นว่าเด็กอ๋อมันเด็กมันเพ่นพ่านหนูก็เลย
ตอนแรกกูนึกว่ามันตีกันพี่เด็กน้อยตีกัน
อืมฟุตบอล
นายบีโทรมา
ก็เลย อ๋อ
ป้าน้อยก็เลยคุยว่าขนมครกอย่างแซ่บ โอ้ยของหนูก็มีหมดมันแหละอุปกรณ์อุปกรณ์แต่ไม่เคยทำ มึงจะมาคุยทำ ทำเพื่อ คุยคมอยู่นะพิน มึงจะคุยเพื่อ
มันไม่มีเวลาท
เวลาไปห้างอีนี่ซื้อเยอะกว่าเพื่อน แต่ว่าเดี๋ยวสักพักเรียกชาวบ้านไปกินเพื่อนเป็นเพื่อนนะ
ำอืม
นาว่าได้บีอยากกินอะไรวะ เอ้ยหนาวกุ้งแช่น้ำปลา
อ่า กุ้งแช่น้ำปลา
ซื้อทันนะร้านแขกมันปิดสองทุ่ม พอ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 กูจะกลับบ้านแล้วกูจะกลับบ้านแล้ว
มันมันไม่ไปไป มันไม่ไป
โอ้ยกุ้งแช่น้ำปลากินอะไรแบบแกชอบแบบนั้นเนาะ
จะชอบกิน
แต่นะบีไม่กินสดนะบีลวกก่อน
ลวก
อ๋อ ถ้ากินสดหนูบอกเออ
โอ้ยวันนั้นแม่ทำก็ไม่ได้สูตร
นี่ร้านแขกยังเปิดร้านป้าก็ยังเปิด อีกสามสิบนาทีถึงจะปิด
ไอ
เอาวันวันวันเสาร์ก็เป็นสองทุ่มเหรอ
ปิดสองทุ่มเออ
อืม พี่ที่ พี่พี่
ไอที่รู้แล้วที่มึงพูดถูกแล้วไอที่เพิ่งออกจากป่ามามันบอกว่าดีของมันไม่โดนฝนแต่ของไอ้รัดโดนฝน